อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ของผมนะ ครบ สิบสี่ วันแล้วนะครับ คนหนึ่งก็คือของคุณแม่ผมก็เล่นจนครบ สิบสี่ วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยอดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สามสิบสี่ บาทแล้วพร้อมถอนนะ เดี๋ยวว่าจะถอนมาโชว์ให้ดูก่อนนะครับ ที่ สิบสี่ ครบแล้วนะ ก็จะได้ เก้าร้อย นะครับ ตอนแรกเขาจะให้มาก่อนตอนสมัครตอนแรกก็ให้มา สองร้อย นะครับ แล้วครบ สิบสี่ วันก็ได้มาอีก เก้า ล้านแต้มก็คือ เก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวจะถอนให้ดูนะครับ อ่าถอนไปหมดยอดนี้เลยนะครับ ผมจะถอนเข้า True Money นะครับ อ่าเข้า True Money อันนี้นะครับ เงินตอนนี้ ถอนไปยัง True Money กดยืนยันเพื่อถอน กำลังดำเนินการถอนเงินนะครับ คุณได้รับเงินภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ อ่านะครับเดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ ไม่แน่อาจจะเข้าเลย เพราะว่าผมครั้งที่แล้วผมถอน True Money มันก็เข้าเลยนะ แล้วนะครับ เข้ามาแล้วนี่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เข้าเรียบร้อยแล้ว นะ อ่า ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วเดี๋ยวมาเช็คดูนะ ที่เข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับ ดูนี่อ่าบวก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทที่เราถอนมาจาก TikTok นะครับผมเข้า True Money เรียบร้อยแล้วอ่าทีนี้เราก็โอนเงินเข้าบัญชีก็ได้ หรือว่าเอาไปใช้จ่ายในเซเว่นหรือว่าร้านค้าที่เขารับ True Money ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะอ่าแต่ท่านี้เสียดายนะครับหลายๆคนน่าจะอดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะมีแคมเปญใหม่มาให้กันแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่น TikTok นะครับ ขอให้ร่ำรวยได้เงินได้ทองกันเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ